สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพามาชมต้นบอนสีนะคะ ปลูกมา เจ็ด ปีนะคะ มาชมไปด้วยกันเลยค่ะ
โทษนะคะนี่นี่ต้น ชื่อต้นอะไรคะบอนสี
สีบุรีรัมย์ครับ
สีบุรีรัมย์ ต้นอันนี้เอามาโชว์ใช่ไหมคะ
ขายครับ
กระถางเท่าไหร่
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้านะคะอันนี้ลูกเขาใช่ไหมคะ สีบุรีรัมย์นะคะกระถางเล็กเท่าไหร่คะ เนี่ย
ไอ้ตัวนี้แหละครับ
ค่ะ
อันนี้พันห้า
พันห้าเนาะ อันอันอันน้อยตามนี่นี่นี่ นี่ใช่ไหมคะ อืม นี่
ไอ้นี่ลูกค้าจองนะ
อะไรนะอ๋อจองแล้ว
ยัง
สีบุรีรัมย์สี่หมื่นห้าเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนเนาะ
ได้ครับ
โอ้ สวยมากอันนี้ปลูกมากี่ปีคะเนี่ย
เจ็ดครับ
ปลูกมาเจ็ดปีไม่เคยไม่เคยแยกหัวเลย
ไม่ครับ
สี่หมื่นห้านะคะปลูกมาเจ็ดปี หัวเต็มเลยนะคะกระถางใหญ่มากนะคะ ฟอร์มกอยักษ์เลยค่ะ สี่หมื่นห้านะคะ โอ้โห เยอะมากเลย นี่ค่ะ สวยมาก กระถางนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้สี่พันห้าครับ
สี่พันห้านะคะ ต้นนี้ก็มีหัวเนาะ
มี
มีมีมีเห็นอยู่สองกอนะ สี่พันห้านะคะต้นเล็ก เล็กลงมาหน่อย ต้นนี้ล่ะคะ
ต้นนี้สามพันสอง
สามพันสองใบเขาสวยเนาะ มีหัวทุกต้นเนาะ
ใช่ครับ
นี่ค่ะใบ สวยมากเลย อืม
ต้นนี้ สามพันสอง
สวยมากค่ะ
แพงหรอ
อืม
ไม่ไม่ครับอันนี้ต่างหาก
สวยมากเลย
ต้นนี้หมื่นสองครับ โดนลมไปมัน
ต้นนี้สองร้อยเก้าสิบ
แต่หลอดก็แทงมาใหม่
อืมสวยมาก
ต้นนี้หกพันห้าครับ รากเดินดีนะ แต่ถ้ารากเดินดีมันจะโตไว
เวลาเลี้ยงใช้วัสดุยังไง
เน้นปรุงโปะ
คืออะไร
คืออะไรเราก็จะ เราจะโปะบนให้ชื้นๆ
มันคือต้นอะไรคะ
แต่ อันไหนครับ
อันนี้แหละ
อันนี้โมจิโต้ครับ
อ๋อ <laughs> เป็นบอนนอกเหรอ
ครับผม
อืม
อันนี้ของอเมริกา
โอ้ เรารู้จักแต่บอนไทยเนี่ยนะ
ไลท์กับ
อืม
ภูเขาไฟ
มีมีส่งพัสดุไหมคะ
ปูน
อ๋อ เดี๋ยวให้เขาคุย สวยมากเลยค่ะ มีส่งพัสดุไหม
ส่งพัสดุ
ใช่
ส่งครับ
ส่งเบอร์เบอร์โทรอะไรคะ
เดี๋ยว <laughs> ผมจำเบอร์ตัวเองไม่ได้
เผื่อมีใครสนใจเขาจะโทร สั่งเนาะ อยู่ที่นี่สามวันเนาะ
ใช่ครับ
มาจัดที่นี่สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเนาะ
มาได้
เบอร์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ตอนนี้ สี่หมื่นห้าครับศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปดนะคะ
เก้าห้าหก
เก้าห้าหก
สามเจ็ดเก้าเก้าครับ
สามเจ็ดเก้าเก้านะคะถ้าใครสนใจต้นเล็กก็มีนะคะ
ได้ครับ
ต้นใหญ่สี่หมื่นห้านะคะ เบอร์โทร เดี๋ยวจะลงไว้นะคะ
อันไหนครับ นี่เป็นศรีบุรีรัมย์ครับ เป็นบอลประจำจังหวัด
อืม ค่ะ ไม่เคยได้แบ่งเลยใช่ไหม
นั่น
เจ็ดปี สี่หมื่น สี่หมื่นห้า
ตอนนี้ไปหมดแล้วเหลือแค่นี้ ไปหมดแล้ว